สวัสดีค่ะ อยู่กับแจงอลิสาเปียงตั้งกับโครงการการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตามเส้นทางวิถีสายน้ำบนฐานประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชน เครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วันนี้มาในบรรยากาศแบบเหนือๆค่ะ เพราะเราอยู่กันที่ชุมชนบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ชุมชนแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักเดินทางจากสนามบินมาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ มาถึงที่นี่เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างนั้น ต้องไปถามคนที่จะนำเที่ยววันนี้ไปกันเลย พี่แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือพี่แมวนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการของเทศบาลตำบลบวกค้างไกด์ชุมชนที่จะพาเราเที่ยวในวันนี้ค่ะ พี่แมวคะได้ยินมาว่าถ้านักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวชุมชนนี้ ทางเทศบาลจะมีบริการรถรางด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเรามีบริการรถรางทั้งหมดสามคันด้วยกันนะคะที่จะพานักท่องเที่ยวไปชมในพื้นที่ของตำบลบวกค้างของเราค่ะ
พี่แมวคะปกติถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชนแห่งนี้ แล้วก็อยากจะใช้บริการรถรางเขาจะต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
สามารถติดต่อที่เทศบาลได้เลยนะคะแล้วก็จะมีทั้งไกด์ที่เป็นจากหน่วยงานอย่างพวกพี่แล้วก็จะมีทั้งไกด์ที่เป็นของชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายนี้มีไหมคะถ้าใช้บริการรถราง
ไม่แพงค่ะรับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะจุดเริ่มต้นที่พี่จะพาไปนั่นก็คือในส่วนของวัดนะคะเพราะว่าที่วัดป่าตาลนะคะถือว่าเป็นวัดที่สำคัญของที่นี่
พี่แมวคะวัดป่าตาลแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปสักการะในส่วนของพระสิงห์ยองก่อนซึ่งพระสิงห์ยองถือว่าเป็นพระที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องไตยองที่นี่ค่ะ พระสิงห์ยองค่ะถือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะที่เก่าแก่แล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของตำบลบวกค้างของกลุ่มชาติพันธุ์ไตยองของเรามายาวนานเลยนะคะ
ค่ะ ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
วัดป่าตาลที่นี่เราจะรวมในเรื่องของแหล่งภูมิปัญญาแล้วก็แหล่งเรียนรู้ค่ะของตำบลบวกค้างไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ก็คือมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกเรื่องเลย
ใช่ค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ทำน้ำหนัง
น้ำหนัง
ค่ะน้ำหนังถือว่าเป็นเขาเรียกว่าของกินเล่นของกินเล่นสำหรับของชุมชนไตยองที่นี่ค่ะ
อ๋อ เขาทำมาจากอะไรอะคะ
เป็นหนังวัวหนังควายต้มมีทั้งรูปแบบที่เป็นแผ่น
ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นเหมือนหนังปอง
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงอะคะพี่
อร่อยมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบเนื้อ
อ๋อเหรอคะ ชอบเนื้อใส่เนื้อใส่เนื้อต้องมาใส่เนื้อต้องชิมใส่เนื้อถูกใจ
ใช่ ค่ะ ใช่
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวยองแบบดั้งเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกเป็นอาหารที่สุดแปลกจริงๆนะคะกว่าจะได้กินกระบวนการก็แปลกแล้วแล้วก็การถนอมอาหารก็อยู่ได้เป็นปีถ้าเอามาปิ้งแบบนี้ก็เป็นของกินเล่นได้ถ้านักท่องเที่ยวมาก็แบบซื้อกลับเป็นได้ทั้งสองแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นแผ่นหรือว่าเอาเป็นแบบปิ้งจะเอาไปปิ้งเองก็ได้ที่สำคัญของแปลกอร่อยแบบนี้ต้องมาเที่ยวชุมชนแห่งนี้เท่านั้นนะคะที่อื่นไม่มีค่ะ รสชาติเหมือนแคบหมูเลยค่ะแต่ว่าไม่มันรสชาติใช้ได้เลยถ้าใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสชาตินะคะเข้าไปที่เพจน้ำหนังหนังปองสาวยองสันกำแพงหรือถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็ คว้าถุงนี้กลับบ้านไปได้เลยค่ะเป็นของขวัญของฝากเลยค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะได้ขอรบกวนพระคุณเจ้าได้เมตตาได้เล่าถึงประวัติของที่มาที่ไปของชื่อวัดแห่งนี้ค่ะ
ชื่อวัดบวกค้างนี่ มาจาก สมัยโบราณ ที่วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีสระน้ำแล้วก็มีฝูงค่างป่าอาศัยอยู่ บวกก็คือสระน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ข้างก็คือข้างป่าที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ก็เลยชื่อว่าวัดบวกค้าง
และสังเกตว่าวิหารหลังนี้จะมีเรียกว่าหลังคาแฝดใช่ไหมคะ
มาจากว่าชุมชนคนยองที่อพยพมาเมื่อสองร้อยปีมาบูรณะวัดล้างแห่งนี้เสร็จแล้วก็สร้างวิหารต่อขึ้นมาอีกหลังหนึ่งเพราะความเชื่อว่า ถ้าวิหารมันดีอยู่แล้วนะเขาจะไม่รื้อไม่ทำลายทำลายผนังมันแล้วก็ ต่อวิหารออกมาเป็นสองหลัง
ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะแล้วก็แปลกมากๆค่ะตั้งแต่วิหารแล้วก็ประวัติความเป็นมานะคะพี่แมวคะแล้วหลังจากนี้จะมีอะไรที่แปลกๆกว่านี้อีกไหมคะที่จะพาเราเที่ยวชมค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องแจงไปเที่ยวบ้านจางนักค่ะ ถึงแล้วนะคะบ้านจางนักค่ะ
ค่ะ บ้านจางนักบรรยากาศดีจังเลย
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะ
เป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะถ้ามาก็ต้องมาที่นี่
ใช่ถือว่าเป็นไฮไลท์ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ในนี้ยังมีในส่วนของเขาเรียกว่าซากนะคะเป็นซากเป็นกระดูก ของช้างค่ะที่ที่พ่อสลาเขาเคยเลี้ยงไว้นะคะ
แปลกจริงอลังการจริงค่ะมาชุมชนแห่งนี้ต้องมาที่นี่ให้ได้ถือเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตระการตามากๆมองไม่ออกเลยถ้าดูจากข้างนอกขับรถผ่านนี่ไม่รู้เลยว่าที่นี่คือแบบมีของดีซ่อนอยู่แล้วก็ดีจริงๆ
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นแหล่งรวมเกี่ยวกับสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของตำบลของเราค่ะ
โอ้
ก่อนที่จะไปชมเราเดี๋ยวไปหาพ่อสลาสุทัศน์ก่อนนะคะว่าเขามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่ทำที่นี่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่คือฝีมือพ่อหมดเลยเหรอคะ อลังการขนาดนี้ มีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาคะพ่อ
ก็เมื่อก่อนนี้เขาก็มีมีอาชีพแกะสลักเนาะผมขี่เลยแล้วจากคัดไม้เนี่ยหมูเนี่ย น่าจะไปต่อยอดใดเนาะ เป็นไม้มงคลเงี้ย
ค่ะ
แต่ที่เขาไปขวางเนาะ เขาก็ได้เอามาลองคิดคนนะปั่นพิคเนตขึ้นมา เพื่อเหมาะแก่การ บูชานะครับ สิ่งแรงบันดาลใจประมาณนี้
ค่ะผลงานที่ได้รับความนิยมแล้วก็ลูกค้าชื่นชอบอุดหนุนตลอดนี่มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ
พระพิฆเนศเหรอคะ
นี่แต่แต่ละปางนะครับ
ชิ้นไหนที่ทำยากสุดคะพ่อ
เป็นรูปจ้างจากธรรมชาติ เวลาดูเนี่ยมันจะดูได้รอบด้านนะครับ เสน่ห์ของงานปั่นจากผงไม้มงคลนี่คือว่า เป็นไม้มงคล เก้าชนิด
โอ
รวมอ้ยู่ในองค์นี้
ทุกอย่างมาจากผงไม้มงคลใช่ไหมคะ และเป็นงานปั้นด้วยแกะสลักด้วยผสมผสานงานฝีมือของสลาหรือว่าช่างในชุมชน ได้โอท็อปด้วยใช่ไหมพ่อได้กี่ดาวคะ
โอท็อปก็ได้หาดาวครับได้ครับได้ได้ศิลปินโอท็อประดับประเทศครับ
ได้โอท็อปห้าดาว ก็คือได้โอท็อปทั้งผลงาน แล้วก็ได้รางวัลของสลาในช่างด้วย ใครที่แวะมาเที่ยวชุมชนแห่งนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่สลายองนะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อสลาสุทัศน์มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ที่นี่ค่ะวัดโป่งช้างคดเขาจะมีห้องค่ะสำหรับดูพระวิหารกับหัวด้วยนะคะ เมื่อก่อนห้องนี้ค่ะเคยเป็นห้องของเจ้าอาวาสนะคะซึ่งหลังจากที่ท่านมรณะลงก็ได้มีการปิดห้องนี้ไว้หลังจากนั้นค่ะก็ได้มีพระลูกวัดนะคะก็ได้เข้าไปอยู่อาศัยที่ห้องนี้ปรากฏว่ายังมีอยู่วันหนึ่งค่ะในขณะที่พระลูกวัดนอนอยู่ปรากฏเห็นภาพพระวิหารกลับหัวซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความอัศจรรย์ให้แก่ผู้ที่พบเห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ มาตามหาชนรงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ชนโรงค่ะ
ชนรงค์ แล้วชนรงค์เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันคืออะไรอะคะ
ส่วนมากวิชาการก็ไม่จัดอยู่ในตระกูลผึ้ง
อ้าวทำไมอะคะ
อ่ะเขาเรียกเป็นเผ่า ผึ้งนี่เป็นอีก อีกตระกูลหนึ่ง
อ๋อ
อ่าชนโรงนี่อยู่ตระกูลหนึ่ง
แล้วที่นี่มีการเลี้ยงชนรงค์เยอะไหมคะ
ณปัจจุบันนี้อยู่หนึ่งร้อยกว่ากล่อง ค่ะ
ในเมื่อมันหน้าตาน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักอย่างก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆจนขยายมาเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วที่นี่จำหน่ายเป็นน้ำผึ้งแล้วก็เป็นน้ำหวานจากชันโรงแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นไหมี
ใช่ จะขยาย ก็จะม พระผลิตพระผลิตที่ใช้พ่นคอ ฆ่าเชื้อโรคในลำคอ
รังหนึ่งรังหรือหนึ่งโพรงได้ทางน้ำหวานเนาะแล้วก็ยางรังของมันก็ยังไปทำประโยชน์ต่อได้อีกถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆค่ะอยากจะมาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแล้วก็มาดูให้เห็นกับตาเลยค่ะว่าผึ้งโพรงแล้วก็ชันโรงหน้าตาน้องน่ารักยังไง
เป็นไงบ้างคะน้องแจง
ค่ะพี่แมวสนุกมากๆเลยได้เที่ยวแล้วก็ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่สำคัญได้กินของที่แบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ได้หรอแล้วก็วันนี้ก็ได้ช้อปปิ้งด้วยนะคะได้ไปหลายๆที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตได้เห็นความน่ารักของพี่น้องชาวยองแล้วถ้าสำหรับใครที่อยากเที่ยวสนุกๆทำกิจกรรมแบบแจงวันนี้นะคะก็สามารถติดต่อพี่แมวมาได้เลยค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อมาที่เทศบาลตำบลบวกค้างได้เลยนะคะน้องแจงพี่น้องนะเจ้าตำบลบวกก้างยินดีต้อนรับทุกๆคนแล้วก็รับรองเจ้าว่ามาแอลแล้วเนี่ยจะประทับใจมะฮูลืมแน่นอนเจ้า
วันนี้ประทับใจมากจริงๆนะคะและขอขอบคุณโครงการการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามเส้นทางวิถีสายน้ำบนฐานประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมมาเที่ยวที่ชุมชนบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า